รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยตะทำบานุภาปาญโตเจริญชีนะปัญเชรี สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการสองธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลและทีมงานค่ะท่านผู้ชมคะการเดินทางไปตามวัดต่างๆของเรานอกเหนือจากเราจะนําเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมดีๆแล้วเรายังพาท่านผู้ชมนั้นมาชมสถาปัตยกรรมสิ่งก่อสร้างที่มีความสวยงามที่ถูกถ่ายทอดออกมาในรูปแบบต่างๆด้วยนะคะวันนี้ก็เช่นเดียวกันไปที่ใดบ้างนั้นติดตามค่ะ วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาที่วัดสระแก้วสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าและยากจนตำบลบางสเสด็จอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองกราบนวัสการพระครูประหลัดสุวัฒนบัณฑิตคุณดรพระมหาภัยรอดที่ตัดศีรเจ้าอาวาสวัดสระแก้วอดีตเจ้าคณะอำเภอป่าโมกและที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอ่างทองเพื่อรับฟังธรรมะและข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิตก่อนที่จะถึงวันอาสานหาบูชา และวันเข้พาพรรษาซึ่งเป็นวันสำคัญของเราชาวพุทธกันค่ะโดยการทองธรรมนำชีวิตพูดทำคิดมีสติดีเสมอขยันสติมาปัญญามีดีเลิศเลยพบพระเจอพบพระธรรมล้ำเลิศจริงขอความสุขความสวัสดีจงมีกับพู้ดรับชมรับฟัง ในรายการจองธรรมทางช่องห้าทุกๆท่านใกล้จะถึงวันเข้าพรรษาวันอาสารหาบูชาวันพระใหญ่วันที่พระพุทธเจ้าประสูตรตรัตรูสแสดงกรรมจักและเสด็จดับขันธพระวิพานพอหมดวันพระใหญ่ก็วันแลมหนึ่งค่ำวันเข้าพรรษาเข้าพรรษาก็คือวันที่พระเจ้ากําหนดให้ประสงค์อยู่จำพรรษาอธิษฐานอยู่จำพรรษาในอาวาสในวัดนั้นสามเดือน มัตสมิงอาวาเสออิมังเตมาส,สังวสังอุเปมข้าพเจ้าขออยู่จำพรรษาในตลอด3เดือนในอาวาสนี้ไม่ไปค้างคืนค้างแรมที่ไหนถ้าจะไปก็ต้องสัตหะกรณิยะเป็นรายๆไปอยู่สมเดือนนั้นก็ให้ให้ศึกษาเราเรียนพระธรรมวินัยให้ปฏิบัติธรรมตั้งใจศึกษาเราเรียนตั้งใจปฏิบัติธรรมสมเดือนนี่การเข้าพรรษา แล้ว่าออกพรรษาแล้วก็ค่อยไปเผยเผยแพร่พระพุทธศาสนาใหม่นี่คือวันเข้าพรรษาทีนี้วันเข้าพรรษาบางทีโยมก็มีเข้าพรรษากรพรรษาหลังพรรษากรก็คือเข้าตามกําหนดวันแรมหนึ่งค่ำส่วนเข้าพรรษาหลังนั้นแรมหนึ่งค่ำเดือนเดือนเก้าไม่ใช่แรมหนึ่งค่ำเดือนแปดถัดต่อไปอีกเดือนหนึ่งคือ เมื่อพระสงฆ์มีกิจธุระไปเ่วยแผ่กลับมาไม่ทันก็ออธิษฐานเข้าพรรษาหลังเขาเรียกว่าปัฏิมภพรรษาเข้าพรรษาหลังได้แล้วก็มีเหตุจําเป็นในเข้าพรรษาไปดูแลพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ที่ป่วยที่บ้านนอกไปดูแลพ่อแม่ไปได้โดยไปได้เจ็ดวันเจ็ดวันครบแล้วก็กลับมาวัดเดิมใหม่แล้วก็มาสัตหาต่อไปถ้ายังไม่หายก็ไปดูแลแม่ใหม่ เนี่ยก็มีอนุญาตไว้ฉะนั้นโยมเห็นพระเดินในขบันสาก็อย่าไปแปลกใจท่านองสัตหาไปแล้วก็โดยเฉพาะที่วัดจ่าแก้วสถานสงห์ได้กำพายากจนโรงเรียนวัดจ่าแก้วแพถวพราวเพลิดงามเลอเลิศทั้งระเบียบงามเลอเลิศตั้งใจเรียนเพียรศึกษาขยันประหยัดซื่อสัตย์กตัญญูตาเสริมคุณค่าสามัคคีมีวินัย ทีนี้นักเรียนมีทั้งหมด1,400คนกินข้าวสารวันละ15กระสอบกระสอบละ50กิโลเดือนหนึ่งก็ใช้จ่ายทั้งสิ้นก็ประมาณล้านต้นๆฉะนั้นญาติโยมวัดสักแก้วได้อาศัยใบบุญของญาติโยมทั่วทั้งประเทศโดยเฉพาะในชาวกรุงเทพมหาคนครนนทบุรีสมุทรปราการสมุทรสาครได้มาช่วยกันเยอะจังหวัดนนทบุรี ก็ต้องขออนม,มทนาโยมที่นำข้าวสารอาหารแหง้งพ่ามาไวๆวเสื้อผ้าผ่อนต้นตะบายู่ยารักษาโรคเครื่องกีฬามามอบให้กับเด็กนักเรียนที่เรียนอยู่วัดชาแก้วเด็กนักเรียนเนี่ยบางคนกำพร้าพ่อบางคนกำพร้าแม่บางคนกำพราพ้า,พรา,า,พราทั้งพ่อทั้งแม่บางคนไม่ได้กำพร้าแต่ยากจนเป็นเหมือนกับโรงเรียนกินนอนอยู่พักตลอดทั้งปีกินกินสามเวลา ฉะนั้นก็ใช้จ่ายมากน่นโยมที่นําอาหารหวานข้าวมาเลี้ยงเองก็ดีมาจองไว้เลี้ยงเจ็ดวันวันจันทร์อังคารพุธจันทร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ได้เลยก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลช่วยกันดูแลเด็กกับป้ายาตจนไม่ว่าท่านจะนำข้าวสารมาก็ดีมามา่าไวๆเสื้อผ้าผ่อนตนตะไบายุกย,ยารักษาโรคเครื่องกีฬาเครื่องเขียนต่างๆขอให้ทุกท่านที่มาร่วมบุญกุศลกับวัดแก้ว ทรงพลาดแล้วจากทุกโศกโรคภัยขอให้มีกินมีใช้ทุกภพทุกชาติร่ำรวยทุกภพทุกชาติมีสติปัญญาดีทุกภพทุกชาติมีสุขภาพแข็งแรงทุกภพทุกชาติบรุญกุศลที่ท่านมาแบ่งปันถวายทานรักษาศีลปฏิบัติธรรมขอให้ญาติโยมทุกท่านมีสติปัญญาเลิศล้ำรู้แจ้งเห็นจริงในพระสัตว์รมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจนถึงมรรคผลนิพพานโดยทั่วกันขอเจริญพร ใช้วันหยุดยังมีคุณค่านะคะและสําหรับพุทธมามกษัหรือว่าพุทธศาสนกชนที่ดีสิ่งที่ดีที่สุดคือการได้ทําหน้าที่ของพวกเราอย่างสมบูรณ์ค่ะวันนี้รายการสองทรรเวลาหมดลงแล้วขอบพระคุณสําหรับการรับชมและการติดตามรับชมย้อนหลังด้วยรัตมณีกลางวันไกลกับทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ